One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่คู่ทุกคนนะจ๊ะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ทักทายกันวันพุธจ้า ช่วงนี้อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนโปรยนิดๆทั้งวี่ทั้งวัน ตอนนี้เพิ่งหยุดไปแต่ก็ยังสลัวเสลียอยู่ แต่อากาศช่วงนี้ก็ยังอยู่ ในความอุ่นนิดหนึ่งอยู่ค่ะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด องศาเมื่อวานมีแดดหน่อยนึงก็ถือว่าอุ่นสบายอยู่ค่ะ ใกล้จะเดินทางไปหาหน้าหนาวอีกแล้วนะคะ น่าจะอยู่อากาศแบบนี้สักอาทิตย์สองอาทิตย์ละค่ะ เตรียมตัวรับกับความหนาวอีกแล้วค่ะ ทางยุโรปก็จะประมาณนี้นะคะ ฤดูร้อนก็เต็มที่ก็สองสามเดือน บางประเทศก็เดือนเดียวค่ะ ผลไม้มาอวดมาอ้างนิดนึงค่ะ ของกินของอยากช่วงเที่ยงนะคะ ทักทายกัน ลูกแพรค่ะ ใหญ่เหมือนกันนะคะ ส่วนมากช่วงเที่ยงโตโต้เองก็จะกินผลไม้บ้าง กาแฟบ้าง ขนมปังชิ้นหนึ่งบ้าง จะหนักตอนเช้านะคะ อาหารอีสานบ้าง ส้มตำตำแตงลาบหมู เมื่อเช้าก็ลาบหมูไปนะคะ อยากกินอะไรก็หาทำไปทำเป็นไม่เป็น YouTube ก็ช่วยคุณได้นะคะ มีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังค่ะ หลังจากห่างหายมาหลายวันบางครั้งก็ยุ่งเรื่องงานเรื่องการด้วย ถึงจะทำงานไม่เป็นเวลาไม่เต็มที่แต่ ถ้าไม่สะดวกก็ไม่ได้มานั่งคุยกันนะคะ สามวันสี่วันก่อน พอดีตัวเองทำกับข้าวนะคะเมื่อเช้าใส่ปลาร้าใส่นู่นใส่นี่กลิ่นก็คุ้งบ้านหน่อยนึง ถ้าทำอาหารกลิ่นแรงๆก็จะบอกสามีวันนี้อาหารอีสานนะ อาจจะกลิ่นหนักหน่อยนึง ก็บอกแกนะคะ เมื่อวันก่อนตัวตัวเอง ปลาหมึกเพื่อนให้มานะครับ ปลาหมึกแห้งห่อหนึ่งเพื่อนให้มา เพราะว่าเพื่อนของตัวตัวเองก็ทะเลาะกับแฟนนะคะ ก็อยู่อพาร์ตเมนต์ไม่ใหญ่มากนะคะ แล้วบ้านนางก็หน้าต่างก็เปิดบ้างไม่บ้างนะคะ ตัวดูดก็ถือว่าไม่แรงมากเท่าไหร่ ทีนี้นางก็เหลือปลาหมึกอยู่ ห่อหนึ่งห่อสุดท้ายปลาหมึกแห้งนะคะ มาจากทางเมืองไทยนางก็ให้ตัวโต้มา นางบอกว่าตบเวลาที่นางอบ ตัวโต้บอกนางอยู่ค่ะ หม้ออบ air fry เวลาเธอจะทำอะไรเกี่ยวกับปลาหมึกแห้งนะถ้าเธอจะอบกินเหมือนย่างนะคะหม้ออบ air fry fry หม้ออบไร้น้ำมัน ก็บอกให้ยกไปตรง ตัวดูดนะคะแล้วก็เปิดตัวดูดขึ้นแล้วค่อยค่อยอบนางก็บอกว่ามันเอาไม่อยู่ยายเอ้ยผัวฉันด่าฉันจะตายไล่ฉันจะจะไล่ฉันออกจากบ้านแล้วฉันไม่ไหวแล้วยายฉันคงไม่ได้กินอีกแล้วล่ะปลาหมึกแห้งรอบหน้าคงไม่เอามา นางก็ให้โตโต้มาสองวันก่อนโตโต้ก็บอกพ่อใหญ่นะฉันจะอบปลาหมึกนะ ไม่รู้จะทำยังไงดีนะคะรอบก่อนนู้นโตโต้ตั้งกระทะที่ตัวเองเอามานะคะตั้งกระทะน้ำมันร้อนๆแล้วก็ปิดไฟทีเดียวแล้วก็หว่านปลาหมึกแห้งลง ขนาดเอาตัวดูดนะคะดูดของโตโต้เองก็ตัวดูดแรงๆเสียงดังสนั่นหวั่นไหวก็ไม่อยู่พอหว่านลงไปปุ๊บพอสุกหน่อยนึงแล้วรีบตักตักแล้วรีบใส่กล่องปิดไว้ทันทีเลยค่ะ พอสองวันก่อนโตโต้ก็อบอีกทีทีนี้ไม่ทอดยกไปใต้ตัวดูดนะคะ ข้อเสียอย่างหนึ่งคือเราอยู่บ้านอพาร์ตเมนต์ใช่ไหมคะแล้วก็ตัวดูดเราครัวเรามันอยู่ด้านในค่ะถ้ามันอยู่รอบใกล้ๆกับหน้าต่างแถวด้านนอกนี่ก็ยังพอว่าถ้าครัวนะคะ คนมีบ้านเป็นหลังก็ดีไปนะครับถ้าครัวตัวเองติดกับหน้าต่างยังเปิดได้อะไรได้นะคะโตโต้ก็อบทีนี้กลิ่นแรงมากค่ะยิ่งตอนเย็นมาเพื่อนก็ยิ่งจะมาเยี่ยมบ้านเปิดบ้านกันทั้งวันโชคดีว่าอากาศก็ไม่ค่อยเน่าเท่าไหร่อากาศก็ยังมีแสงแดดมีอะไรอยู่ก็เลยได้เปิด เปิดประตูใหญ่อันนี้นะคะแต่โชคดีว่าทำคล้ายๆมุ้งลวด ติดเรียบร้อยแล้วสามารถเปิดได้ค่ะ ก็เลยเปิดทั้งวี่ทั้งวันพอมองออกไปแมลงวันเต็มระเบียงหมดเลยค่ะทุกคนมันจับตามราวเต็มระเบียงหมด แมลงวันเมืองนอกไม่ได้เคยได้กลิ่นแรงขนาดนี้มั้งคะ สามีโตโต้ออกไปนั่งอยู่ด้านนอกนู่นค่ะเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง กลิ่นมันก็แรงจริงๆยอมรับค่ะ ความเหม็นนี่แหละทำให้มันอร่อยนักแลทุเรียนก็เหมือนกันนะคะใหม่ๆแฟนโตโต้ก็โอ้ยยากมากนะครับทีนี้ตอนที่ไปงานไทยก็ซื้อมาแพ็คหนึ่งก็เลยทยอยลองให้แกดมดู ดมบ้างชิมบ้างแกะนิดแกะหน่อยก็ว่ากลิ่นมันแรงไป อยากให้แกกินลูกที่มันกรอบๆไม่เนื้อไม่เละมากนะครับลองให้แกชิมดู แต่กลิ่นมันก็ไม่ไหวเราก็เข้าใจอยู่ค่ะอาหารกลิ่นแรงๆบ้านเรามันอร่อยใช่ไหมคะส้มตำปูปลาร้าเอยอะไรพวกนี้แกง ไตปลาเอยอะไรพวกนี้นะคะกลิ่นแรงๆมันก็แซ่บดีแต่ฝรั่งก็ยังว่าล่ะค่ะคนที่เขายังไม่เคยชินนะคะ ทีนี้พูดถึงอีกน้องคนหนึ่งสามวันก่อนไปเจอกันที่ร้านจีนนางก็เพิ่งย้ายติดตามสามีมา อยู่เมืองเล็กๆตามตะเข็บชายแดนของเยอรมนีนี่แหละค่ะ บอกว่าเพิ่งมาอยู่ได้สองสามเดือน สามีเพิ่งพามาร้านเอเชียมาร้านใหญ่ที่เมืองโตโต้นะครับเพราะว่าส่วนมากเยอรมันติดเขตแถวนี้จะมาร้านนี้ค่ะร้านจีนร้านใหญ่แล้วก็จะของไทยก็จะมีเยอะนะคะ ทีนี้นางก็บอกว่าโตโต้ก็เลยบอกนาง ถ้าแฟนมีปัญหาเรื่องกลิ่นอาหารอะไรต่างๆนะ นางก็ว่าโดนไปแล้วค่ะพี่จะไล่หนูออกจากบ้านเลยทีเดียวอย่างนู้นอย่างนี้สารพัดถ้าเธอกินอาหารกลิ่นแรงขนาดนี้น้องก็เป็นคนอีสานเหมือนกันนะคะเธอออกจากบ้านไปเลยนะถ้าเธอจะกินแบบนี้ฉันพากินอะไรเธอก็ต้องกินสิ สารพัดขึ้นเสียงใส่กันใหญ่นางก็เสียใจหน้าเสียหนูไม่รู้จะทำยังไงดีทีนี้ถ้าทำอาหารกลิ่นแรงหนูก็เลยออกไปทำนอกบ้านโตโต้ก็เลยเตือนนางพวกปลาหมึกแห้งอะไรปลาแห้งปลาหมึกแห้งเธอก็ระวังดีๆนะเพราะว่ากลิ่นมันแรงมากถ้าเราบ้านติดกับเพื่อนบ้านเราออกไปทำข้างนอกก็จริงเราไปทอดปลาหมึกตามสวนก็จริงเพื่อนบ้านก็จะถามนะครับทีนี้กลิ่นมันก็จะรุนแรงก็จะถามว่าพวกเธอทำอะไรกินพวกเธอคนเอเชียกินสารพัดกินเขาไม่เคยคิดนะครับพวกฝรั่งว่าพวกชีสชีสแกะชีสแพะพวกนี้พวกชีสเป็นก้อนๆนี่โตโต้กินไม่ได้เลยนะครับแต่ชีสที่เป็นลูกเหลืองๆที่ทำจากนมวัวจาก อะไรพวกนี้ก็พอกินได้บ้างอยู่แต่พวก ชีสแกะชีสแพะชีสอะไรที่แปลกๆนะกลิ่นแรงมากหนูพอกันกับปลาร้าเรานี่แหละค่ะทีของตัวเองกลิ่นแรงไม่ว่านะคะทีของเรากลิ่นแรงสารพัดเลย น้องก็เลยบอกว่าเสียใจมากเหมือนกันค่ะคุณพี่กว่าจะอ่อยมันพามาหาซื้อเครื่องปรุงซื้ออะไรได้ที่นี่ โตโต้ก็บอกนาง การมาอยู่เมืองนอกใหม่ๆนะคะเราจะเอาไทยจ๋าตลอดไม่ได้ รู้อยู่ค่ะว่าการมาอาศัยอยู่ต่างถิ่นต่างแดนถ้าได้กินอาหารไทยตลอดอย่างโตโต้เองอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ถ้าได้ทำกับข้าวถ้าได้กินอาหารไทยฉันอยู่รอบโลกมุมไหนของโลกฉันก็อยู่ได้โตโต้ก็บอกแฟนคำนี้นะคะปกติโชคดีว่าตัวเองเป็นคนเป็นลูกแม่ค้าหัดทำกับข้าวมากับแม่ทำเป็นทุกอย่างแซ่บไม่แซ่บผงชูรสกับรสดีนวดลงไปค่ะมันก็แซ่บของเราใครไม่แซ่บแต่เราแซ่บก็พอ ปลาร้าผงชูรสรสดี เครื่องปรุงของเราขอให้มันครบเข้าไว้เราค่อยผสมผสานกับผักหมี่สีใบบ้านเขาบล็อกโคลี่เอ่ย ดอกกระหล่ำเอ่ยหมูหมากาไก่บ้านเขาเราไม่ต้องไปเอาไทยจ๋ามากก็ได้นะครับถ้าจะทำอาหารอีสานก็นานๆทำที นางก็เลยบอกว่าทุกวันนี้ก็ระมัดระวังเรื่องอาหารแฟนก็ ใหม่ๆจะกินอะไรก็ยากหน่อยนึงอาหารไทยมีแต่ของนำเข้าสารพัดก็บ่นให้หนูหน่อยนึง ก็บวกลบคูณหารกับความดีของเขาความที่เขารักเราความที่เขาเดินเรื่องให้เรามาอยู่ด้วยการที่ไม่ได้มาใช้ชีวิตด้วยการเป็นคู่ผัวตัวเมียดูแลกัน อย่างอื่นเขาดีก็ดีแล้วลูกโตโต้ก็เลยบอกอย่างนี้เราก็เอาความดีของเขามาบวกลบคูณหารนั่นแหละเราถึงจะอยู่ได้ ใหม่ๆใครมาอยู่ส่วนมากก็จะเจอปัญหานี้แต่ขอให้เรามีเครื่องปรุงครบเข้าไว้แล้วก็ ค่อยซื้อหมูหมากาไก่ผักมีสีใบบ้านเขาผสมผสานเอามันก็พออยู่ได้อยู่โตโต้ก็บอกนางไป แต่นางก็บอกว่าก็พยายามกำลังพยายามให้แฟน แฟนก็เคยแต่ก่อนก็ไปเมืองไทยเรื่อยแต่ไม่ค่อยชอบกินอาหารไทยเท่าไหร่ทีนี้นางก็เลยบอกว่า แฟนก็ไปทำงานก็โชคดีถ้าแฟนไปทำงานปุ๊บช่วงเที่ยงช่วงบ่ายถ้าอยากตำต้มตำอยากทำอะไรก็รีบทำบางครั้งทำเสร็จก็ใส่กล่องไป ช่วงเช้าก็ปล่อยให้แฟนออกไปไอ้ เพราะว่าน้องคนนี้ก็เพิ่งมาใหม่ๆกำลังหาโรงเรียนเรียนภาษาอยู่ก็ยังไม่ได้ทำงานตัวเองมาใหม่ก็ค่อยปรับค่อยนี่ไปอย่าเพิ่งใจออกก็แล้วกันสู้เขาไว้นึกถึงความดีของฝรั่งเขาแล้วกันโตโต้ก็บอกนางอย่างนี้นางก็บอกว่าก็จะพยายามโชคดีว่าสองสามเดือนแล้วแฟนก็เลยเพิ่งพามาซื้อข้าวซื้อปลาร้าซื้อน้ำปลาซื้อซอสซื้ออะไรต่างๆที่เมืองนี้โตโต้ก็บอกว่าก็ขนไปเถอะขนไปไว้ก่อนแล้วกันเราค่อย กระจิกกระจอกกระแจกไปเหมือนแฟนโตโต้เองนางก็เป็นคนที่ไม่ค่อยคุ้นกับเมืองไทยเท่าไหร่อาหารการกินก็ โชคดีว่าแกเป็นคนที่ไม่ชอบทำกับข้าวนะคะโตโต้ก็ค่อยประดิษฐ์ประดอยผสมประสานไปเรื่อยๆค่ะจากกลิ่นธรรมดาไปกลิ่นแรงขึ้นเรื่อยๆถ้าจะทำเกี่ยวกับปลาหมึกแห้งอะไรแห้งก็ต้องบอกแกก่อนล่วงหน้าหรือว่า แต่แกก็ไม่ได้ด่าเรานะคะแต่แค่มันเหม็นเท่านั้นเองเหม็นจนแกออกไปนั่งอยู่นอกบ้านเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะมันก็เอาไม่อยู่แล้วยิ่งอากาศจะทั้งครึ้มฟ้าครึ้มฝนยิ่งทำให้กลิ่นมันตลบอบอวนนานอาหารไทยยิ่งเหม็นก็ยิ่งแซ่บนะคะเป็นเหมือนกันหรือเปล่าคะคอมเมนต์กันได้นะคะทุกคนค่ะใครเจอ ประสบการณ์แบบไหนกับสามีฝรั่งเรื่องอาหารการกินค่ะ ค่อยๆพูดค่อยๆคุยกันไปปรับตัวไปฝรั่งเขาก็ปรับกับเราเราก็ค่อยทำไปเรื่อยๆให้เขาชิมอันนู้นทีอันนี้ทีทำไม่เป็นก็เปิด YouTube ดูอะไรดูก็ได้นะคะมีเรื่องราวนี้เรามาเล่าสู่กันฟังกันเรื่องอาหารการกินกลิ่นแรง คนไทยเราแซ่บนักแลฝรั่งวิ่งหนีก็ช่างนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ